เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 เวลา 10:30 น.สส.ประทวนสุทธิอำนวยเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเกษตรกรชาวนาที่ทำการเพาะปลูกข้าวอยู่ริมคลองชัยนาทป่าสักฝั่งตะวันตกของตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี
ครับสวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีวันนี้ผมได้รับการประสานจาก ผู้ใหญ่โก๊ะหมู่ 6 ของตำบลท่าแคนะครับแล้วก็ทางกำนัน โชคชัยนะแจ้งประสานมาทางโทรศัพท์ว่าอยากจะปรึกษาเรื่องน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ
อ่า
น้ำที่เห็นอยู่เนี่ย เราก็อยากจะกักเก็บประเด็นอยู่ก็คือผมลงพื้นที่มาก็อยากมาดูความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไง ก็พบว่าน้ำที่ไหลอยู่ที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ยมันมีน้ำที่ไหลทิ้งเยอะมากเลยน้ำนี่มาจากไหนไหลมาจาก3ตำบลนะครับตั้งแต่ถนนใหญ่ท่าแคเขาสามยอดเป็นน้ำทิ้งที่ไหล
ครับ ครับ
ผ่านเขาเรียกประตูน้ำไซฟอน
อ่าใช่ครับ
คือลอดคลองชลประทานมา น้ำนี้มาจากทางทิศตะวันออกนะครับไหลลงเข้ามาผ่านคลอง ใต้คลองไซฟอนแล้วก็วิ่งผ่านมาทางนี้นะครับก็จะไปออกเอาวัดมณีชลขันธ์ วัดมณีชลขันธ์เนี่ยก็คือจะไหลเข้าแม่น้ำลพบุรีน้ำนี้ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน
ครับ
นะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชน2ตำบลคือตำบลท่าแค
ครับ
นะครับแล้วก็ตำบลพรหมาส
ผมมาก
พื้นที่ตรงนี้ถ้ากักเก็บน้ำไว้ไม่ให้น้ำนี้ไหลทิ้งไป นะครับกักเก็บน้ำไว้แล้วก็ให้เกษตรกรได้ทำก็ เป็นพันๆไร่สามารถทำได้ถึง3ฤดู ผมคำนึงถึงเศรษฐกิจแล้วคำนึงถึงพี่น้องประชาชนแล้ว
ครับ
ก็เห็นจริงกับผู้ใหญ่ก็ว่ายังไงนะฮะอยากจะให้
ก็
ทางชลประทานช่วยอะไรมั่ง
อยากให้ทางสำนักงานชลประทานที่10นะครับ
ถอดหน้ากากเลยผู้ใหญ่
ท่านที่ผู้มีเกี่ยวข้องเนาะท่านที่มี ความเกี่ยวข้องกับเรื่องการ
ทำกันน้ำ
ป้องกันน้ำหรือกักเก็บน้ำนะครับก็ฝากท่านนะครับ ช่วยใส่บานประตูเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพราะในขณะนี้มันไม่มีบานประตู
ถ้าปิดตรงนั้น
ถ้าปิดตรงนั้นปุ๊บพี่น้องเกษตรกรอีกหลายสิบครัวเรือนนะครับจะมีอาชีพนะครับในการทำนา
คือทำเกษตรกรรมทำนาครับ
ครับ สามารถทำนาได้3 รอบ
3 รอบครับก็อันนี้แหละคือโจทย์จากพี่น้องประชาชนผมเองเข้าพื้นที่มาก็เบื้องต้นมาสำรวจแล้วว่าเป็นจริงขณะเดียวกันก่อนที่จะลงพื้นที่ก็ได้ประสานงานไปยังผอ.ธินกรนะฮะผอ.
โครงการบำรุงรักษา ประตูน้ำโคกกระเทียมท่านรับปากแล้วครับว่า ให้ผมลงพื้นที่เดี๋ยวท่านส่งเจ้าหน้าที่ลงมาแล้วมาดูกันว่า จะหาประตูเหล็กอย่างผู้ใหญ่โก้ว่าได้ไหมหรือจะทำยังไงแต่ยังไงเนี่ยท่านบอกว่าภายใน 2-3 วันท่านจะแก้ไขจะกักเก็บน้ำนี้ให้ก็ตอบโจทย์ความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตรงนั้นจะทำประตูหรือจะทำยังไงในวิธีการแก้ไขไม่ให้น้ำนี้นะครับทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ
โดยเปล่าประโยชน์
น้ำทั้งหมดเนี่ยไหลมาครับไหลมาถึงประตูน้ำตรงนี้ ประตูน้ำตรงนี้น่าจะเป็นของหม
หมู่ 4ผมมาศครับ
ู่ 4ของตำบลพรหมาสนะฮะพื้นที่ที่เรายืนอยู่เป็นหมู่ 4ตำบลพรหมาสน้ำทั้งหมดก็มาประจบกันตรงนี้แหละครับทางนั้นก็จะเป็นถนนกั้นน้ำไปไม่ได้น้ำจะไหลออกตรงนี้ ถ้า ทางชลประทาน ท่านผอ.ธินกรผอ.โครงการบำรุงรักษาโคกกระเทียมซึ่งผมประสานไปแล้วท่านส่งเจ้าหน้าที่มาดูถ้าปิดประตูน้ำนี้ได้ ตอนนี้ไม่มีประตูนะฮะประตูเหล็กไม่มีน้ำไหลลอดไปหมดน้ำไหลทิ้งไปหมดถ้าปิดประตูตรงนี้หรือจะทำยังไงกักเก็บน้ำนี้ได้ก็จะช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
นะลูกบ้านของผู้ใหญ่โกะ
ครับ
หมู่ 6ของท่าแคซึ่งมาทำนาฝั่งนี้
ครับ
นะครับแล้วของท่านกำนันโชคชัย
อ่า ครับผม
อีกหลายครัวเรือนรวมทั้ง พี่น้องประชาชนของตำบลพรหมาสที่อยู่ บริเวณนี้ก็จะได้ทำนาทำการเกษตรกันได้ถึง3รอบนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจในภาวะอย่างนี้ดีขึ้นก็เป็นการช่วยเหลือนะครับก็วิงวอนขอบคุณไปยังทางชลประทานที่10และโดยเฉพาะผอ.ธินกรที่รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลโครงการบำรุงรักษาประตูน้ำช่วยดูแลรักษาประตูน้ำนี้โดยใช้ประตูเหล็กปิดกั้นก็คงไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะครับพอน้ำนี่เต็มใช้ได้เกษตรดีก็ปล่อยออกไปนะครับให้ทางล่างได้ใช้นะ ตอนนี้ต้องขอว่าให้รีบดำเนินการนะครับผลเป็นยังไงต้องรบกวนทางผอ.ธินกรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบผมจะได้บอกทางผู้ใหญ่บ้านต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
เข้าถึงพึ่งได้พบง่ายใช้คล่องต้องสสประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต1นะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน